เรียกว่าก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศชัดลดสถานะกับสามีเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับนางร้ายคนสวยเป้ยปานวาด แต่เจ้าตัวก็ไม่ค่อยออกมาพูดรายละเอียดลึก เพราะหวั่นกระทบความรู้สึกของลูกท่ามกลางแฟนคลับนะคะก็เข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทางด้านเป้ยปานวาดนะคะ ได้ออกไปเป็นแขกรับเชิญ ในรายการสามแซบและในช่วงหนึ่งของรายการได้มีการพูดถึงการตัดสินใจ move on รักครั้งนี้ว่า ครั้งนี้ตัดสินใจไม่ยากเลย ชิลมากกว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครั้งนี้ไม่มีน้ำตาเลย ตัดและปิดจบได้อย่างเร็วมาก ที่ทุกคนเห็นดูฟรีดูชิลสบาย อาจจะเมื่อก่อนเราไปโฟกัสเรื่องนี้มากเกินไป พอเปลี่ยนโฟกัสเข้าใจตัวเองและมองตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าและฟังตัวเองมากๆ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกัน คือตอนนี้รู้สึกโล่งมากๆ ที่ออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนทางด้านโอกาสจะรีเทิร์นกลับไปไหม บอกตรงนี้เลยไม่มีแล้ว